เปิดมานี่แม่นอีหลีเลย โอ้ ป้า เปิดใบตองออก เห็นหลายขนาดเลย หัวกำลังน้อยๆ สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้แม่นผู้ใดเอาลงเฟซกับป้า เห็ดปวกจิกกำลังออกเต็มเฟซเลยเนาะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเห็ดปวกจิก เห็ดปวกดอกน้อยพี่น้อง สาวสุขก็อดใจบ่ไหวเนาะ ต้องไปหาเลาะเบิ่งพี่น้อง เลาะมาผัดมาพ้อแล้วโพนหนึ่ง เขาเจ้าสะจนแป้นเลย จนบ่เหลือจักดอกโพนนั้นน่ะ เห็นดอกบานมุ่นๆ แล้วดอกหนึ่งมันเหลือของเขาเจ้า ฮอดบ่มีฮอดดอกจูมให้เฮาได้อันเห็นเลยนะพี่น้อง เขาเจ้าเอาเบิดเลย แล้วบัดนี้เฮามาพ้ออีกบ่อนหนึ่งที่เขาเจ้าเอาแล้ว เขาเจ้าก็สะแล้วเนาะ แล้วเฮามาเห็นอยู่หม่องนี้ มันกำลังจุ่มๆ น้อยๆ เลยพี่น้อง อ่อนซอนขนาดเลยนี่ ป้า กำลังออกพี่น้องเอ้ย นี่ แม่นเบิดเลย น้อยๆ ปะล่อมปะล่อมนี่ ป้าโต พี่น้อง ฮากเพิ่นตุ้ยอยู่บ่เนาะ ป้า พี่น้องเอ้ย มาเห็นส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว น้อยๆ เลยนี่ อุ้ย พี่น้องนี่ อันนี้ก็แม่น เฮาสิเปิดเบิ่งอีกก่อน โอ้ นี่ดิ พี่น้อง นี่ แม่นเลยนี่ กำลังจุ่มๆ อยู่นี่ ตุ้ยๆ เลย อ๋อ ตัวนี้คือใหญ่ๆ ขึ้นมาแน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ โอ้ย พี่น้อง ว้า ตุ้ยๆ เลยนี่ นี่เฮาสิเขี่ยเบิ่งไปอีก เพราะว่ามันดอกจูม มันสิบ่ค่อยเด้ พี่น้อง นี่นี่ ป้า แม่นเบิดเลย นี่นี่ ป้า พี่น้อง ผู้ เดี๋ยวเฮาสิเลาะอ้อมๆ ไปพุ้นอีก เอาหม่องนี้ก่อน พอ ถ้าสิไว้มันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวเขาเจ้าก็เอาเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ก็เป็นแล้วนี่ ป้า เบิดแล้วบ่ นี่ โอ้ นี่เด้ หักพี่น้อง นี่นี่นี่ หัวเพิ่นนี่ อันนี้ก็แม่น โอ้ย หัก พี่น้องเอ้ย บ่ระวังนะนี่ บ่รอช้าเด้พี่น้องเอ้ย ฟ้าวเก็บ ฟ้าวไปหาเบิ่งอีกเด้ ป๊าดโต ขาดกุดๆ เลย มื้ออื่นนี่พี่น้องมาเบิ่งอีกนี่ โผล่อีก เพราะว่าส่ำนี้นี่ มันยังบ่ทันได้พ้นดินหลาย เฮ้ยเนาะ พี่น้องนี่ อุ้ย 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 กำลังโผล่ขึ้นมาอีกนี่ ป๊า พี่น้องนี่ กวาดขึ้นมาเลย โอ้ย โชคดีขนาดพี่น้องเอ้ย เฮาหาเลาะเบิ่งแล้วอยู่นาเฮาหายังบ่ทันออก มันมักออกหล้าหมู่ ออกตามหลังหมู่ ป๊าโต คักขนาดพี่น้อง ถอดเอาเลย นี่ เห็ดปวกจิกเพิ่นสิดอกประมาณนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นสิดอกน้อยกว่าเห็ดปวกอันหน้าขาว หน้าดำก็มีเห็ดปวกเนาะ อันนี้เห็ดปวกจิก โอ้ ตุ้ยพี่น้อง ตัวนี้ตุ้ย โอ้ คันบ่เปิดเบิ่งนี่บ่ได้เห็นเลยพี่น้อง อันนี้ค่ะ เพิ่นหากะสีออกนี่ หากะสีพ้นหน่อยหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง โอ้ ขาด ถอดเอาเลย นี่ นี่ แม่นเลย พี่น้อง ใส่ไปเลย ป้าจนบ่อยากกล้าใส่เกิบเข้าเลยพี่น้อง นี่ อันนี้ก็แม่น หัวปะโลขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่ ตุ้ยๆ เลย โอ้ ตัวนี้ตุ้ยคัก โอ้ ตัวอ่อนซอนเด้ เบิดแล้วบ่นี่ มาเปิดเบิ่งอีกพี่น้องนี่ แม่นเบิดเลยนี่ โอ้ ป้า ป้า โอ้ น้อง เปิดเข้ามาว่านี่ โอ้ แม่นเลย แม่นเลย ขาดไปนำ มีบ่ โอ้ มีอีก มีอีก ป้า พี่ พี่ ป้า แม่นเบิดเลย ขาดกุดๆ เลย โอ้ เขาเจ้าว่าเอาเห็ดปวกบ่ให้กองใส่ดินเนาะพี่น้อง ปีต่อไปเพิ่นสิบ่อยากออกเนาะ เฮาก็เอาใส่กระหยังเลย นี่ โอ้ นี่เด้ นี่เด้ โอ้ นี่ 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 อยากให้ดอกส่ำนี้เบิดเด้เนาะ ยังบ่มีตัวบานเลยเด้อพี่น้อง นี่ นี่ แม่นเบิดเลย โอ้ ฮอยตีนงัวเด้นี่ งัวเขามาเหยียบ นี่ กำลังปะลออยู่ เบิ่งอีกพี่น้อง นำๆ อ้อมๆ เบิ่ง เพิ่นยังบ่ได้โผล่หลาย โอ้ พี่น้อง นี่ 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 ป้าเกือบบ่เห็น ดอกน้อยแฮง เกิดกับตัวนี้ตีนกอหน่อไม้ นี่ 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 ดอกตุ้ยๆ เลย อุ้ย หัก ป๊าด ดอกตุ้ยคักตัวนี้ อยากได้ดอกส่ำนี้เบิดเด้พี่น้องเนี่ย ตุ้ยๆ เกือบส่ำนิ้วมือ พิลึกเกิดไกลแฮง เบิดแล้วบ่ พี่น้อง มาพ้ออีกแล้วหน่อยหนึ่ง เกือบบ่เห็น หน่อยแฮง สามดอกจุ้มๆ อยู่นี่ ปาดโต ปาดโต เห็นหลายๆ อีกก็บ่ได้เนาะ สามดอก เออ สี่ดอก สี่ดอก นี่พี่น้อง มีดอกหนึ่ง สองดอก ได้ห้าดอกหนึ่ง มันยังบ่ทันได้โผล่หลายบ่จัก มันมื้ออื่นอีก พี่น้อง บ่พ้อเห็ดปวก เอาดังบ่ได้
นี่เด้ โอ้ย นี่
มันยังน้อยบ่
เออ โอ้ย เขาเหยียบหมุนเบิดเลย
บ่แม่นเฮาบ่ย่างไปเหยียบอยู่นี่บ่เห็น
ติ
เห็นเจ้าไพแว่แล้ว
ดูแจ็บพร้อมติ
<laughs> ได้บ่นก
ได้ทั้งนก ได้ทั้งเห็ดปวก
โอ้ หมานแท้
เอานกก็เอานกก็
ไปเบิ่งเจ้าอยู่ซ่องเฮาเด้อ โอ้ย ยุงก็หลาย โอ้ยยุงยุง โอ้มื้ออื่นมันแห้งสิโผล่หลายได้นี่พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันหากะสิขึ้นซำนี้เนาะ คันบ่เขี่ยจบดีก็บ่เห็น เห็ดปวกอันนี้ค่ะมันดอกน้อย
คือเห็ดปวกรุ่นก่อนนะมันใหญ่
เห็ดปวกรุ่นก่อนเห็นง่ายเนาะอาย
เออ
อายเพิ่นก็ยังเขี่ยแท้เขี่ยว่า
มันใหญ่เลยหน่วยใหญ่
<laughs> มาพอกันอยู่ป่าเพิ่นก็หาเห็ดหายิงนกพร้อม ปาดโต มันหากะสิออกพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้าว่าเพิ่นออกแล้วเพิ่นสิแพร่ออกไปหลายได้พี่น้องเฮ็ดอันนี้ได้บ่ได้ออกน้อยๆได้ อันนี้นี่บ่อนที่สามที่เฮามาพอนี่พี่น้องพอดีมาพออายเพิ่นก็เลยเงียบๆหน่อยนึง <laughs> ลืมใส่สูตรว่ะค่อยขี่เด้ออยู่ทางพี่อย่ามา <laughs> พี่น้องนี่ นี่ มื้ออื่นเด้พี่น้องเอ้ย เฮาสิมาทันบ่ คนก็เลาะหลายวุ่นวันวุ่นวันเลย โอ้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  ค่อยๆเปิดมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเหยียบเพิ่นนี่ เหม็นเบิดเลยนี่ อ๋อ ยุงกับป่านนั้นลืมเอาอันทายุง ป้าบางดอกก็น้อยแห้งบางดอกอะมันออกบ่ได้สมส่วนกันได้พี่น้อง นั่นหักซ้ำนี่เด้พี่น้อง นี่ก็แม่นนี่เกือบบ่เห็นพี่น้อง FC เห็นน้ำสาวซุกอยู่บ่ น้อยๆเลยนี่ ซ้ำนี้พอดีเราได้ก็เอาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มันมื้ออื่นบ่ทันกับเจ้าเด้อ โอ้ย เปิดมาอีกก่อน ค่อยๆเขี่ยได้พี่น้องยันงูยันแง้ว ไปหาเห็ดปวกเขาเจ้าบอกห้ามส่งเสียงดังพี่น้องเดียวไว้เขาเจ้าสิแห่มา ถ้าเราเห็นนี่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  นี่ จีมๆ อยู่เลยพี่น้อง โอ้ มีหอยทากมากินแล้วบ่เนี่ย เหี่ยนไปละ อ้ายเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ได้เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้นกนำ ได้เห็ดปวกนำ เพิ่นว่ามันหากะออก ยังบ่ทันอันหลาย เพิ่นว่า มันบ่สู่เห็น มันยังบ่โผล่ เลาะเบิ่งอีก นี่ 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 ป๊าด พี่น้อง มันเอาเหยียบแล้วบ่เมื่อกี้นี่ นี่ ป๊าด นี่น้อยๆ อยู่นี่ นี่ น้อยๆ เลย ตัวนี้ใหญ่แน่นี่ พี่น้อง นี่ แม่นเบิดเลยนี่ น้อยๆ แนวๆ กับพอเราได้เอาแล้ว สาวสุขห่ำไปเลย นี่ โอ้ นี่ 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 ป๊าด โอ้ย พี่น้อง โอ้ย เจ็บใจดิ เขาเหยียบ นี่ เปะแซ่บเลย ผู้ ป๊าด สาวสุข ตั้งบ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย เหยียบไปจนเบิด ผู้ ป๊าดโต โอ้ บ่ลืมคืนมาเบิ่งก็แล้วจ้อยได้นี่พี่น้อง เหยียบจนเบิด โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เขาเลาะอ้อมๆ โพนอันนี้มีเบิดเลยเห็ดปวก กำลังจีมๆ อยู่ โอ้ นี่ อ๋อ โต กำลังออก พี่น้องเอ้ย พี่ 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 แม่นเบิดเลยนี่ อ๋อ โต มันสิมาจอบอีกบ่บ่แล้วนี่ มันกำลังโผล่นี่พี่น้อง ป๊า น้อยๆ นี่ พี่น้องเอ้ย มันดอกอันน้อย เอายาวๆ นี่จักหน่อยเนาะ นี่ นี่เบิดเลย ป๊า นี่ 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 ป๊า นี่ นี่ ป๊า สิบ่ขึ้นไปเทิงโพนเลยบ่สาวสุข เลาะเบิ่งอ้อมๆ เลย โอ้ย พี่ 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 จักดอกอันนี้ นี่ ถ้าว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นก็สิประมาณนี้นี่พี่น้อง นี่ นี่ ส่ำนี้เลยนี่ เห็ดปวกจิกค่ะ สิเป็นประมาณนี้ นี่ ป๊า ดีแต่อ้ายลาวมายิงนกกินนี่ ลาวบ่ได้เลาะเบิ่งวางนี้ ลาวเลยบ่ โอ้ พี่น้อง นี่ อ๋อ โอ้ แม่นเบิดเลย พี่น้อง แม่นเบิดเลย โอ้ย ดอกตุ้ยๆ เลย เห็ดปวกอันนี้ถ้าเพิ่นได้ออกมาพี่น้อง เพิ่นแผ่ลามมากหลายๆ นี่ๆๆ โอ้ พี่น้องนี่ แม่นเลยนี่ เสียงปากคนแซวๆ อยู่พี่น้อง อุ้ย โอ้ย ไปต่อยเอากับตัวดอกเห็ดปวกพี่น้อง บ่ได้ฮักเพิ่น นี่ดิเห็ด พออีกสองดอกทางนี้พี่น้อง นี่ ดอกใหญ่ยาวตัวนี้ อยากได้ดอกส่ำนี้เด้พี่น้องเอ้ย ขาดตัวนี้ แล้วก็อันนี้พี่น้องแม่นเบิดเลยนี่ สาวสุขจนเหยียบไป สาวสุขบ่เห็นมันน้อยโพด โอ้ย ลงไปปะ จักเห็ดหยังอันนี้พี่น้อง บ่แม่นเห็ดหมวยบ่ เฮาเลาะมาพ้อฮอยเก่าเขาเจ้าเอา เบิ่งเขาเจ้าสะหา แปนจนเบิด เว้ย อ้าว แม่น ป๊าด เสียดายเฮาเหยียบพี่น้องเอ้ย อันนี้มาพ้อฮอยเก่าเขาเจ้าได้นี่ นี่กำลังโผล่ กำลังผุดเลย การตุ้ยๆ เลย กำลังโผล่จนเหยียบ เห็ดอันนี้ค่ะ สาวสุขบ่เห็น <laughs> สายตาสั้น สาวสุขเหยียบเอา เหยียบเอาพี่น้อง ฮอยเก่าเขาเจ้าได้นี่ เขาเจ้าสะจนเบิด อ๋อ โต คำมันได้ออกนะพี่น้องเอ้ย เลาะหาโอมนี่ โอ้ย เขาเจ้าก้านเบิดแล้วมื้อแลงนี่ เฮากะบ่ได้แล้วมื้อหน้า โอ้ เบิ่งฮอยเขาเจ้าเขี่ยพี่น้อง ยังอยู่เบิ่ง โอ๊ย โอ๊ย พี่น้อง พี่ พี่ ป้า กำลังน้อยๆ เลย นี่ น้อยๆ เลย ป้า พี่น้องเอ้ย มันเหลือ เขาเจ้าจะเอาแต่มื้อเช้าพู้นแหละ เอามาจนเที่ยงจนบ่ายละ นี่ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง นี่ โอ้ย เกือบบ่เห็นนี่ โอ้ ผู้ออกในกลาง นี่ นี่ เบิดแล้วบ่ ยุงกะ โอ้ย วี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 อยู่พี่น้อง เบิดแล้วบ่เนาะ มันขนาดพี่น้องเอ้ย หาไปหาไป เห็น โอ้ย เอ้า พี่น้อง เขี่ยมาเพิ่นว่า เห็ดล้มปุ้ยโลด ออกดอกเดียวนี่บ่วาง พี่น้อง นี่ เฮาได้หลายเติบแล้ว เลาะเบิ่งอีกก่อน ว้าว กำลังงามเลย หัวจนยุ่ง หัวจนหยองตอนนี้พี่น้อง จักยุ่งจักพี่สัง ง่าไม้เกาะมาโผล่อีกแล้วอยู่นี่เลยนี่ ห้าหกดอก ดอกใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้ โอ้ จักสิมีหลายอีกบ่เนาะ หั้นนะ ยุงกะยุง ยุง โอ๊ย เลาะเบิ่งอ้อมๆ เลยพี่น้อง โอ้ นี่ๆๆ เห็นแล้ว ที่ทางสิ ป้า คือเห็ดปวกตาบเลย อ่ะ เหลียวมากินนี่เด้ โอ้ นี่เด้พี่น้อง นี่ พี่น้องพากันหาโดนแล้ว ยุงหุ่มหลายโพด แล้วก็สิค่ำแล้ว เห็นบัดแฮงเลาะเพิ่นเลาะเลาะเลาะเบิ่งอีก ย่านมันออกอ้อมๆ อยู่หั่นนะพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดปวกที่เฮาได้ตอนนี้เนาะ นี่ ประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละพี่น้อง เพื่อล้างขี้ตมออกเนาะ กิโลกว่าๆ ล้างขี้ตมออกสิเหลืออยู่บ่กิโลหนึ่ง ดอกน้อยหลาย อยากได้ดอกใหญ่ๆ ส่ำนี้ พี่น้องนี่ ป๊าดโต คักขนาดพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิพ้อ ขนาดไปเจอฮอยเก่าที่เขาเจ้าเอา เฮาก็ยังได้หลายเนาะ เห็ดปวกอันนี้นะเพิ่นจะออกหลายพี่น้อง มื้อนี้ออกส่ำนี้นี่เนาะ จุ่มๆ มื้ออื่นเพิ่นจะโผล่ขึ้นอีก โผล่ขึ้นอีก เบิ่งสาวสุขเหยียบเอา เหยียบเอาเนาะ ดอกน้อยๆ เฮาก็ปะบักหลายๆ บ่ได้เอาพี่น้อง มื้อแลงเนาะ ย่านเขาเจ้าฮู้ว่า โอ้ย เห็ดปวกกำลังออกหลาย การไปขายว่าซั่น เห็นเขาเจ้ากำลังโพสต์ขายในเฟซนะพี่น้อง ฮับไปขายกิโล 200,000 กีบ กิโล 300 บาทเนาะ 300 นิดๆ นี่แหละพี่น้อง ถ้าว่ามันออกหลายมันก็สิลงกว่านี้ประมาณโลละ 200 บาทนี่เนาะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาเมือล้างแกงได้อยู่หม้อหนึ่ง ดีใจขนาดพี่น้อง ป๊าดโต อยากมาเบิ่งอีกเด้ แต่ย้านบ่ทันเขาเจ้าแล้วพี่น้อง ขนาดเข้าไปหาเมื่อกี้นี่ยังเจอกันวุ่นวันวุ่นวัน สิเว้าดังก็บ่ได้พี่น้อง ย้านเขาเจ้าฮู้ว่าเฮาพ้อเห็ดปวก เขาเจ้าสิมาญาด <laughs> ก็เลยบ่ได้เว้าดัง คนบักหลายๆ พี่น้อง ย่างวนเวียนไปมา บัดแล้วขาออกมาเจอแต่ฮอยเขาเจ้าเอา เป็นเดิ่นอยู่เป็นแปน บ่ทันเขาเจ้าบางบ่อนนะพี่น้องเอ้ย เฮามาสวย เขาเจ้ามาแต่เช้าๆ พุ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวสาวสุขโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อ ให้เฮามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป สบายดี บ๊ายบาย